เคล็ดลับสร้างยอดขายบนออนไลน์ หลายๆคนอยากจะมีรายได้บนออนไลน์กันใช่ไหมคะ แต่ทุกคนทำผิดวิธีก็มีนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง วันนี้ทุกคนโฟกัสอยากจะสร้างรายได้ อยากจะมีเงินในบนโลกออนไลน์ แต่ทุกคนยังไม่รู้ธุรกิจและสร้างจุด pain point หรือจุดความเจ็บปวดของลูกค้ายกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นตัวแทนขายสินค้าโปรตีน เป็นตัวแทนขายสินค้ากาแฟ เราจะต้องรู้ว่าลูกค้าของเราเป็นแบบไหน คุณจะต้องเข้าใจธุรกิจของตัวเองให้ได้ก่อนว่าธุรกิจของคุณคืออะไร หลังจากที่ทุกคนตอบข้อแรกได้แล้ว ต่อมาคือความเจ็บปวดหรือ pain point อย่างเช่น ขายกาแฟ เราจะต้องดูก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นกาแฟที่อยากจะดื่มเพื่อธรรมชาติ ทดแทนกาแฟแบบว่าผลิตจากธรรมชาติ สารสกัดจากธรรมชาติ หรือกาแฟเพื่อสุขภาพ อีกรูปแบบหนึ่งคืออ้วนเป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะ เราจะต้องสร้างความเจ็บปวดว่าลูกค้าเป็นรูปแบบไหน เบื่อไหมที่กินกาแฟรสชาติเดิมๆ วันนี้เป็นรสชาติกาแฟที่สารสกัดจากธรรมชาติ แถมลดสัดส่วนไปอีก ปลอดภัย อาจจะใช้หลีกเลี่ยงในคำปลอดภัยในออนไลน์ อันนี้ยกตัวอย่างให้กับทุกคน เพราะคำพูดมีคำต้องห้าม คำเขียนก็มีคำต้องห้าม ฉะนั้นอันนี้ยกตัวอย่างคือความเจ็บปวดของลูกค้าเรานั่นเอง ถ้าเราเป็นธุรกิจร้านกาแฟนะคะ การตลาดของเรานะคะ จุดตรงไหนนะคะ ไม่มีที่ถ่ายรูปนะคะ ได้ถ่ายรูปสวยๆ ในราคาเบาๆ แก้วละ ยี่สิบสี่ บาท จาก สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท สี่สิบ บาท ร้านนี้คือจุดเด่นสโลแกนอะไรก็ว่าไป เราจะต้องสร้างดูมุมมองของความเจ็บปวดว่าลูกค้ามีสิ่งไหน เราจะต้องวางแผนการตลาดหรือคอนเทนต์เหล่านั้นก่อนที่คุณจะสร้างรายได้จากบนโลกออนไลน์ หลายๆคนโฟกัสผิดที่ผิดเวลาผิดทุกอย่าง เพราะเราโฟกัสแต่รายได้จริงอยู่ค่ะ ทุกคนก็อยากได้เงินกันทั้งนั้น แต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดของแบรนด์ของเราสินค้าของเรา ถ้าเราทำการตลาดแล้ว แล้วค่อยนำไปขาย พอขายแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ของเรา ต่อให้เราเป็นตัวแทน เราก็จะกลายเป็นแบรนด์ของเราที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะเรา เพราะเราได้ออกมาให้ความรู้ข้อมูลรายละเอียดสิ่งต่างๆ ไม่ใช่สักแต่โพสต์ขายอย่างเดียว คุณต้องสำรวจก่อนนะคะว่าคุณได้ให้ข้อมูลดีๆกับลูกค้าแล้วหรือยัง สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ